รีวิว GTO นะครับ อ่า อันนี้คลาสสิกเก่าๆเลยครับ สำหรับคนชอบรถเก่ารถสไตล์นี้นะครับ ดูป้ายทะเบียนนะครับ ยังเป็นแบบ หมวดเก่ากึกเลยนะครับ ภาษีนะครับ หมดปีหน้านะครับ เมษาหกแปด นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ คันนี้รถใช้งานนะครับ หน้าไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่เข็มไมล์ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ติดง่ายๆเลยนะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ บิดพุ่งๆเลยนะครับ ขับมาเมื่อคืนยางแตกนะครับ เพิ่งแตกเมื่อคืนนะครับ ขี่ดีมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขายถูกๆนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ขายตามสภาพขอบคุณครับ